สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนค่ะวันนี้พบกับครูโรสอีกแล้วนะคะในวิชาทัศนศิลป์ค่ะเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่2ค่ะเรื่องงานศิลป์แสนสนุกบทที่1นนะคะก็คือเรื่องการเขียนภาพเหมือนจริงวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเขียนภาพเหมือนจริงก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะคุณครูจะให้นักเรียนดู2ภาพนี้นะคะ ภาพที 1> ่ really 1ก <geez. S 1> right? ับภาพที birth birth ่ uh. 2น <up> ักเรียนช่วยบอกคุณครูหน่อยว่าสองภาพนี้ภาพไหนเหมือนจริงที่สุดนักเรียนว่าภาพไหนเหมือนจริงที่สุดคะภาพที่1หรือภาพที่2แต่คุณครูคิดว่าภาพที่2เหมือนจริงนะคะไหนใครคิดเหมือนคุณครูบ้างคะภาพที่สองจะเหมือนจริงกว่าภาพที่1นะคะ ทำไมถึงเหมือนจริงล่ะงั้นเราไปเข้าเนื้อหาของการเขียนภาพเหมือนจริงกันเลยค่ะงานทัศนศิลป์ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็มีแบบ2มิติแล้วก็3มิติค่ะเรามาดูแบบแรกก่อนเลยก็คือ2มิติงานทัศนศิลป์สองมิติหมายถึงงานทัศนศิลป์ที่มีเพียงความกว้างและความยาวเช่นภาพจิตรกรรมภาพพิมพ์ ภาพปะติดเป็นต้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะภาพจิตตกรรมฝาผนางังนักเรียนเห็นไหมคะว่าจะเป็นมีเพียงแค่2มิติเท่านั้นจะเห็นด้านแค่ด้านกว้างและก็ด้านยาวภาพพิมพ์ใบไม้นะคะภาพปะติดภาพวาดสีช็อคนี่คือทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของอองานทัศนศิลป์สองมิตินะคะ ต่อไปงานทัศนศิลป์สามมิติหมายถึงงานทัศนศิลป์ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งความกว้างความยาวความหนาหรือความลึกเช่นงานปั้นดินเหนียวงานปั้นดินน้ำมันงานแกะสลกักงานโครงสร้างเป็นต้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ งานปั้นดินเหนียวเห็นไหมคะเราจะได้เห็นทั้งความกว้างความยาวความหนาและก็ความลึกมองเห็นได้รอบเลยนะคะงานปั้นดินน้ำมันก็เช่นเดียวกันงานโครงสร้างกระดาษนะคะแล้วก็งานแกะสลักมะพร้าวนี่ก็คือตัวอย่างของงานทัศนศิลป์ที่3มิตินะคะก็จะมองเห็นได้ทำไมคะลูก ทั้งความกว้าง,งใช่ไหมคะความยาวใช่ไหมคะรวมถึงความหนาและก็ความลึกด้วยนะคะทีนี้เราก็รู้หลักของเราก็ได้รู้จักภาพทัศนศิลป์สมิติแล้วก็3มมิติแล้วเราจะไปเรียนรู้การเขียนภาพเหมือนจริงกัน ะะการเขียนภาพเหมือนจริงเป็นการเขียนภาพสิ่งต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาติรอบตัวเราภาพที่วาดจากสิ่งเหล่านั้นประกอบด้วยรูปร่างรูปทรงขนาดสัดส่วนแสงเงาและสีพื้นต่างๆซึ่งทําให้ภาพที่วาดมีความเหมือนจริงเพราะสามารถมองเห็นขนาดปริมาตรและระยะใกล้ไกลภาพจริงดูมีความเหมือนลึกมีลักษณะของภาพสามมิตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการเขียนภาพเหมือนจริงกันนะคะการเขียนภาพเหมือนจริงเนี่ยควรเริ่มจากการฝึกสังเกตแสงเงาตามธรรมชาติโดยดูว่าแสงกระทบวัตถุส่วนใดและวัตถุนั้นเกิดเงาอย่างไรและ ควรฝึกสังเกตแสงเงาจากหลายๆที่ดังตัวอย่างในภาพนะคะเป็นภาพของผลไม้แล้วก็วัตถุก,ก็คือ,อ,อขวดนะคะขวดโหลกแก้วอะไรพวกนี้นะคะเขานําไปวางแล้วนักเรียนก็ต้องสังเกตว่าแสงเงามันตกกระทบตรงไหนนะคะให้นักเรียนรู้หัดสังเกตนะคะก่อนที่เราจะวาดนะเราก็ต้องถ้าสมมติว่าเราจะวาดภาพเหมือนจริงเราเอาเออผลไม้ไปวางปุ๊บนักเรียนสังเกตเงาผลไม้มันจะตกอยู่ที่ไหนนะคะ ว่ามันกระทบส่วนไหนของวัตถุด้วยนะคะต่อไปค่ะนักเรียนฝึกเขียนภาพแสงเงาได้ง่ายๆที่มีรายละเอียดไม่มากเพราะสามารถแรงเงาได้ง่ายดังตัวดังตัวอย่างในภาพนะคะภาพที่หนึ่งเนี่ยหนูนำภาพแก้วมาวางเห็นไหมคะเขานําภาพแก้วมาวางแสงเงากระทบตกลงมาตรงนี้ขั้นที่สองก็คือวาดภาพและแรงเงาภาพที่3มคือสําเร็จเห็นไหมคะภาพนี้ง่ายๆนะคะนักเรียนก็สามารถทําได้ ทีนี้เราจะมาดูหลักการเขียนภาพเหมือนจริงด้วยดินสอค่ะการเขียนภาพเหมือนจริงด้วยดินสอเนี่ยก้นตอนก็จะมีขั้นเตรียมนะคะก็คือเตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้แก่กระดาษวัดเขียนดินสอดำนะคะสําหรับใช้ร่างภาพจะเป็น HB นะคะแล้วก็ดินสอดำสาหรับ 3B หรือ 4B ใช้สําหรับลงน้าหนัก HB ก็จะมี ความเข้มน้อยกว่า 3B แล้วก็ 4B 4B ก็จะใช้มันก็จะเข้มมากขึ้นใช้เพื่อลงน้ำหนักนะคะข้อ2ท่านเรียนแบบเป็นการเลือกวัสดุหรือสิ่งของมาเป็นแบบในการวาดนั่นเองค่ะแล้วก็ในการเลือกนะคะก็ต้อง คำนึงถึงน้ำหนักแลวก็สัดส่วนให้ชัดเจนด้วยนะคะต่อไป3ขั้นร่างภาพเป็นขั้นตอนสําคัญที่สุดในการวาดภาพเพราะเป็นขั้นตอนที่เห็นโครงร่างของภาพทั้งหมดเลยซึ่งจะต้องคํานึงถึงสัดส่วนความสมดุลของภาพให้เหมาะสมกับกรอบด้วยนะคะเวลาเราล่างภาพเราก็ไม่ต้องกดดิสสอลงไปมากๆนะคะเพราะเวลาเราลบเนี่ยเราจะได้ไม่ ไม่เห็นรอยนะคะการล่างภาพก็ต้องคำนึงถึงสัดส่วนแล้วก็ความสมดุลกับรอบด้วยนะคะ C นะคะถ้าลงน้ำหนักก็คือการใช้ดิสสอ3าและ 4B ในการลงก็คือการลงน้ำหนักและแรงเงาให้ภาพชัดเจนขึ้นนั่นเองก็คือเสร็จสิ้นนะคะดูตัวอย่างนะคะเห็นไหมคะอย่างเช่นภาพนี้เป็นวัตถุจริงนะคะภาพต้นแบบร่างภาพนะคะให้มีความสมดุลน,นะคะรวมถึงกำหนดระยะขอบด้วยนะคะ ต่อไปสามลงน้ำหนักค่ะสี่เป็นภาพที่สำเร็จได้นะคะเป็นภาพที่สำเร็จนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเมื่อกี้นี้เป็นการล่างภาพด้วยดินสอต่อไปจะเป็นการเขียนภาพจริงด้วยสีน้ําเมื่อกี้เป็นการเขียนภาพด้วยดินสออันนี้จะเป็นด้วยสีน้ำและ ขั้นตอนอการทำ่็เหมือนกันเลยค่ะหนึ่งคือขั้นเตรียมเป็นการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้ครบได้แก่กระดาษวาดเขียนจานสีสีน้ําดินสอผู้กันนะคะ2ขั้นเลือกแบบเป็นการเลือกวัสดุหรือสิ่งของเข้ามาเป็นแบบในการวาดนะคะขั้นนี้นะคะก็ ต้องคำนึงถึงมุมมองแสงเงาน้ำหนักสัดส่วนด้วยเช่นกัน3ขั้นร่างภาพเป็นการเขียนโครงร่างของภาพทั้งหมดต้องคำนึงถึงสัดส่วนน้ำหนักความสมดุลน,นะคะขั้นตอนที่4ขั้นสุดท้ายค่ะข่านลงน้ำหนักระบายสีเป็นการลงสีภาพให้ตรงกับแบบและระบายแสงเงาให้ถูกต้องเรามาดูขั้นตอนภาพกันนะคะ เห็นไหมคะตัวอย่างภาพต้นแบบแสงเงาตกกระทบตรงไหนข้อ2ร่างภาพข้อ3ระบายสีข้อ4ภาพสํเาเร็จครูว่าเชื่อว่านักเรียนทําได้ทั้งแบบดินสอและก็แบบสีน้ําแต่สีน้ํานักเรียนต้องออรู้คุณสมบัติของสีน้ําก่อนเพราะสีน้ำหนึ่งเนี่ยเป็นสีที่มีลักษณะปโปร่งแสงเห็นเนื้อแสงบางเบาเลยเมื่อระบายสีน้ำลงบนกระดาษใช่ไหมคะจะเห็นความใสของสีบนกระดาษสอง คำนึงถึงความชุ่มเปียกเพราะความหมาดของพื้นผิวกระดาษวาดเขียนสีน้ําต้องผสมน้ําต้องรอจังหวะในการระบายสีแล้วก็สีน้ำเนี่ยดูสดใสแล้วก็ชุ่มฉ่าสีน้ําก็จะเราต้องออระบายน้ําสะอาดลงบนพื้นกระดาษวาดเขียนก่อนนะคะแล้วค่อยระบายสีลงไปสีจะซึมเห็นความสดใสสวยงามซึ่งสีน้ำเนี่ยจะค่อนข้างวาดสําหรับนักเรียนนะคะก็จะค่อนตอนนี้ก็จะค่อนข้าง วาดยากกว่าการใช้ดินสอซึ่งในการหัดเบื้องต้นคุณครูแนะนําว่าให้ใช้ดินสอในการวาดภาพเหมือนจริงก่อนพอเราชํานาญเก่งปับ๊บเราลองหัดมาใช้สีน้ำดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการวาดภาพเหมือนจริงก็ซึ่งเ,เรียนรู้ไปทั้งหมดหนึ่งก็คือ เราเรียนรู้เกี่ยวกับทัศภาพทัศนศิลป์ทั้ง2มิติแล้วก็3มิติรวมถึงการเขียนภาพเหมือนจริงด้วยดินสอและก็การเขียนภาพเหมือนจริงด้วยสีน้ํานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณลรูก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ก่อนค่ะถ้านักเรียนคนไหนนะคะไม่เข้าใจส่วนไหนสามารถถามคุณครูได้ตลอดเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ